สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับโปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็มาสรุปเลขบนให้นะครับประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับ โปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับควรมีสตินะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่า กองฉลากจะออกเลขตัวไหนให้นะครับ ผมก็คิดไปตามสูตร ตามคำนวณนะครับ เราไปดูสูตรกันเลยนะครับ ครับก็มาดูสูตร หลักร้อยบนนะครับ หลักร้อยบนงวดที่แล้วเข้านะครับเข้าเลขแปดนะครับงวดนี้ก็มาดูนะครับหลักร้อยบนของเรามีเลขหนึ่งเลขสามเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดนะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวเด่นให้นะครับ หลักร้อยบนนะครับ ทุกท่านก็เอาจบทุกท่านก็เอาสมุดจดนะครับโทษทีนะครับทุกท่านเอาจดสมุดจดไว้เลยนะครับ ครับผม ครับก็มาดูสูตรหลักร้อยอีกหนึ่งสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับตัวนี้นะครับ จดไว้เลยนะครับ สูตรใหม่นี้จะมีเลขสามเลขห้าเลขหกนะครับ สูตรใหม่นะครับ จดไว้เลยนะครับ ครับเราก็มาดูสูตรหลักสิบบนนะครับสูตรนี้นะครับหลักสิบบนนะครับ หลักสิบบนของเรามีเลขเจ็ดมีเลขแปดมีเลขเก้ามีเลขศูนย์นะครับจดไว้นะครับ ครับก็มาดูสูตรหลักหน่วยบนนะครับงวดที่แล้วเข้านะครับเป็นสูตรที่ สูตรเด่นมากๆนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับงวดที่แล้วเข้านะครับ นี่นะครับงวดที่แล้วเข้าเลขสามนะครับสูตรนี้นะครับห้ามพลาดนะครับ งวดนี้เราได้เลขแปดกับเลขหกนะครับหลักหน่วยบนนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับ จดไว้เลยนะครับ แปดกับหกนะครับหลักหน่วยนะครับสูตรนี้เด็ดมากนะครับ ครับเราก็มาดูสูตรวิ่งบนเด่นบนนะครับ สูตรนี้ถือว่า เข้าต่อเนื่องนะครับ เด็ดมากๆนะครับ เป็นหลักสิบก็ได้หลักหน่วยก็ได้นะครับสูตรนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ เนี่ยงวดที่แล้วเก้าก็มาแปดก็มานะครับ เข้าต่อเนื่องนะครับสูตรนี้ งวดนี้เราได้เลขแปดกับเลขเก้าเลขศูนย์นะครับ ผมจะไม่ตัดทิ้งนะครับผมจะลงให้ครบสูตร แล้ว ทุกท่านก็ไปพิจารณาดูนะครับชอบตัวไหนก็ ซื้อลอตเตอรี่ ตัวนั้นนะครับ จดไว้เลยนะครับมีเลขเด่นเลขเก้าเลขศูนย์นะครับ พอไปชนไปชนกับ หลักสิบคือเลขแปดนะครับ เลขเก้าก็ชนนะครับเลขศูนย์ก็ชนนะครับสูตรนี้ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมานะครับ สามตัวเนี่ยไปชนกับ หลักสิบบนนะครับอันนี้เป็นสูตรวิ่ง วิ่งบนและเด่นบนนะครับ ครับก็มาดูนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยผมจับมารวมกันนะครับ มีเลขหนึ่งเลขสามเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดนะครับ หลักร้อยนะครับ เด่นบนนะครับเด่นบน เด่นบนก็จะมี เลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์นะครับ หลักร้อยจับรวมแล้วมาอยู่ที่นี่กันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็หลักสิบนะครับ อันนี้หลักหน่วย ครับ ทีนี้ผมก็จะมาจับคู่กันนะครับ ครับส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยที่เด่นมากที่สุดนะครับ ดูจะชัดนะครับหลักร้อยเด่นที่สุดก็คือ คือหนึ่งนะครับ แล้วก็หกนะครับ เด่นมากที่สุดคือหนึ่งกับเลขหกนะครับ แต่ถ้าท่านใดชอบตัวไหนก็ไปจับเอาเองนะครับ ผมก็เอาไปตามที่ ผมชอบนะครับหรือเป็นแนวทางนะครับที่ควรจะมานะครับเลขหนึ่งกับเลขหกนะครับหลักร้อยนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับ หลักสิบผมจะไม่ตัดทิ้ง นะครับ เพราะว่าเด่นเท่าเท่ากันเลยครับ เด่นเท่ากันนะครับเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์นะครับหลักหน่วยก็ มีแปดกับหกนะครับ มาเท่าเท่ากันนะครับ หลักร้อยทุกท่านชอบตัวไหนก็จับเอานะครับมีเลขหนึ่งเลขสามเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดนะครับหลักร้อยตัวนี้ ไปชนกับอีกสูตรหนึ่งครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับหลักร้อยคือเลขหกนะครับแต่ผมชอบหนึ่งมากกว่านะครับแต่ท่านใดชอบเลขหกก็จับเอานะครับ ส่วนหลักสิบผมจะเน้นให้นะครับ ไปที่แปดนะครับ ไปที่แปดนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็คือเลขหกนะครับ ถ้าท่านใดชอบตัวไหนก็ก็เอานะครับตัวเด่นนะครับหลักสิบ นะครับผมก็ให้แค่เป็นแนวทางนะครับ การวิเคราะห์ตามสูตรนะครับ ก็มาเท่าๆกันนะครับเด่นเท่าๆกันแต่จะเอาที่ ที่คาดจะมานะครับ ส่วนชุดสามสองตัวนะครับสองตัวนะครับที่จับให้จับให้หมด ทุกหางเลยนะครับนี่ สองตัวบนนะครับ สองตัวบนจับ เจ็ดแปดเจ็ดหกแปดหกเก้าแปด เก้าหกศูนย์แปดศูนย์หกแปดแปดนะครับ ชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะครับ เพราะคิดไปตามสูตรนะครับ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ นะครับ ส่วนชุดที่ผมจะเน้นให้นะครับก็มาดูตารางสามตัวบนนะครับ นี่นะครับ สามตัวบนนะครับ ตัวที่เน้นให้ก็คือสองตัวนะครับ เจ็ดแปด เจ็ดหก แปดหก เก้าแปดนะครับ สี่หางนะครับ ถ้าท่านใดชอบเลขหกหลักร้อยก็จับใส่นะครับอันนี้ผมชอบเลขหนึ่งนะครับ ก็จับใส่เอานะครับ ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ ชอบตัวไหนก็จับเอานะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ